สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ใช้ Shopee Pay อยู่นะคะ แล้วไม่สามารถใช้โค้ดได้หรือว่าไม่สามารถที่จะใช้ Shopee Pay ได้นะคะ ก็จะมีสาเหตุมาจากการที่เรา log in หลาย ๆ เครื่องนะคะ หรือว่าใช้ id หลายตัวในเครื่องเดียวนะคะ เอ ไอ ของ Shopee Pay นะคะ ก็จะตรวจจับนะคะ การจะเข้าไปแก้ไขนะคะ โดยต้องกดไปที่ฉันนะคะ เข้าไปที่แอปของ Shopee Pay ก่อนนะคะ ไม่ใช่แอปของ Shopee นะคะ ต้องเข้าไปที่แอป Shopee Pay นะคะ แล้วก็กดไปที่ฉันนะคะ แล้วเข้าไปที่ความปลอดภัยของบัญชีนะคะค่ะตรงข้างล่างนะคะ จะมีอุปกรณ์ที่เชื่อถือได้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ คือใครที่ log in หลายเครื่องนะคะ ก็จะมี id ของเครื่องโทรศัพท์เรานะคะ หลายเครื่องโชว์อยู่นะคะ ตรงนี้จะมีแค่เครื่องเดียวนะคะ เพราะว่าลบไปแล้วนะคะ ก็ของเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ log in หลายๆเครื่องนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปลบได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าไปลบได้เลยนะคะ ลบเครื่องที่ไม่ได้ใช้นะคะ อย่าลบเครื่องปัจจุบันนะคะ ให้ลบเครื่องที่ไม่ได้ใช้นะคะออกนะคะ ก็เท่านี้เราก็สามารถที่จะใช้โค้ดของ Shopee Pay ได้แล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ